สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่วงส่องเลขดังทั่วไทย คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะพาส่องเลขของ บ้านไผ่เมืองพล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  ให้มาทั้งหมด8หาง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 57 กับ 58 67 กับ 68 97 กับ 98 07 กับ 08 นี่นะครับท่านผู้ชมก็ชมดูนะครับ ชอบตัวไหนก็เน้นตัวนั้นกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เสี่ยงโชคแต่พอประมาณนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย